เอออะไรอ่ะ อุ๊ อืม เฟดดี้ดีดี คืนที่หนึ่ง อืมกดตรงนี้ ดูตรงนี้ ก็น่าเบื่อ เอ้ย นอนดีกว่าขอฟิลขอฟิล ขอฟิล อืม อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะอืม เปิดดูหน่อย เออไม่มี เออไม่มีอะไรเลย โอ้ อืมฮัลโหล เออ คุณเค้กวันเกิด เออไม่มีอะไรเลย เออก็จุดซะหน่อย เย้ อ่ามีแสงไฟแล้วไปกันดีกว่า จุดตรงนี้ด้วย จุดตรงนี้ด้วย เอออะไรอ่ะ แหว่ เฮ้ยนี่แน่อู้น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่ อ๋อ เออ เอิม โอ้หวัดดี กอดดีกว่าหนุ่มจังเลย เฮ้ยอ๋อคิดออกแล้วมานี่แล้วเฮ้ย เอิม อ่ะนี่ไง อ้า เออ ถึงเวลาแล้วอ้าย โอ้ไปด้วยพวก เสร็จแล้ว เจ๋งป้าไปไป วันน่ารักจังเลย เออวันนี้พวก ฉันว่ายามตัวนี้มันแปลกนะ นี่แน่ ออกมาดิ มันน่ากลัวเกินไปนี่ เย้ยูฮูหนาวจังเลยอ้ายมันจะเผาร้านพิซซ่าของเรา เอาไงดีเฮ้ยจัดการดิ เอออีอืมอืมฉันรู้ละ เออ อ้ายไปแล้ว กลัวจะไปไหน โอ้ย อืมโอ้ยอืม โอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย ชิก้ามาแล้วเซ็กซี่ไหมล่ะ อ่ะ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  มีเลือดด้วยฮ่าฮ่า เออ สวัสดี อู้ไปดีกว่าไอ้พวกที่มันโง่จังวะ เออกูเตะกู ทำอะไรของเอง เออ ก็เซ็กซี่ไงโอ้ยเองโง่ทั้งสองตัวเลยมานี่บันนี่ชิก้าฟ็อกซี่ โอ้ต่อวิกา อืมถึงเวลาแล้ว แกต้องตายในวันนี้แหละ อืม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 เออ อืมอืม ทุกคนจุดไฟดีไหมจุดดีกว่า อ้ายหัวกลอน อ้าวเจ๋งมากเลยโอ้โห โอ้โห เออ อะเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนโอ้ไม่นะ โอ้ อืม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  เอ้ยแก อืม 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 ถึงเวลาจวดแล้วชิบหายแล้วพวกเรา คนที่สอง เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะพวกเฮ้ยกูเรื่องว่ามันอยู่ตรงนั้น อืม ลูกพี่ครับผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ฮึบเปิดดูสักหน่อยโอ้โหมาเป็นตัวพร้อมกับไฟแช็กปิดดิ